โอ้มื้อนี้ ลาบเนื้อ ลาบเนื้อคือเก่าเนาะอ้ายเนาะ
ครับซอยจันทร์
โอ้ ลาบเนื้อซอยตันคือเก่า
เกียรติข้าจะน้อยเตี้ยเพื่อน
ฮะ
<laughs>
สองสามยังเข้ากัน
สองเต้าก็ห่างแอนแอนนี่นะ
ก็ห่างดอกก็
โอ้แต่
ใช่ล่ะ อันนี้
ต้องไปอู้กันน้อง
นั่นโอ้ยคักเป็นหยังดอกขมอำลำหน่อยเนาะ
ต้องไปอู้ สุขุมลำเนี่ย
ไอ้ใกล้กินเพียอยู่บ่
ว่าแล้วเรากิน น้ำ แซ่บ ซึ่งต้องรอออกนี่มันเหนียวยำบ่ขาด
โอ้
แก้วบ่ดีดิ ไปคือเก่า
ครับผมมื้อนี้ก็มาลาบมาก้อยลาบก้อยเนื้ออีเขาเอิ้นว่าจั่งใด ก้อยเนื้อบ่ลาบเนื้อ
ก้อยครับก้อยก้อย
ก้อยบ่โอ้มื้อนี้
แซ่บคือเก่า
แซ่บคือเก่า
ต้องยำมากมากพี่น้อง
สูตรบ่าวต้นคนสกลคือเก่าละหม้อนี่
ครับแม่ครับแซ่บคือเก่า
พู้นน่ะโอ้
เย่เย่
แซ่บขนาด
แซ่บคือเก่า นี่ผิดหวังแจ๊กเทีย
อัน ที่แรกใส่น้ำปลาลงไปครับ ตามมักเลยไผมัก
น้ำปลา
นัวไผมักรสชาติ
ข้าวคั่วอยู่ใส่ข้าวคั่วเพิ่น
ต่อไปก็เครื่องปรุงเพิ่นเป็นระเบียบเรียบร้อยขนาดเด้ อันดับแรกก็แกะข้าวคั่ว
ครับ
โอ้ข้าวคั่วใหม่ๆหอมๆ
ตัวใหม่ๆพี่น้องใหม่ๆมีฮอดต้มกบครับมื้อนี้
มื้อนี้เมนู
ว่า มันเกี่ยวของหน้าบ้านเนาะพี่น้อง
โบ้
แซ่บแห้ง บ่าวเกียงไก่เพิ่นมาเที่ยวหาเพิ่นติดใจเพิ่นว่าเฮ็ดจังได๋คือเฮ็ดแซ่บแท้
โอ้กินเพียก่อนแซ่บแฮง
เบิดปีว่าซั่นเนาะแซ่บแห้ง
ใส่ข้าวคั่วลงไป
โอ้โอ้
นี่
เนี่ยพี่น้องที่เด็ด อีสานบ้านเฮาที่เด็ดนะครับ
ขาดบ่ได้เด้นี่
ขาดบ่ได้ครับพี่น้อง ข้าวคั่ว
หอมจนหน่อย
หอมบ่เนาะ
อันนี้ต่อไปก็ผัก
ใส่ ใบมะกรูด
โอ้ผักแม่
ต้นหอม นี่นะครับที่เด็ด
โอ้เครื่องครบ
แซ่บครับแซ่บพี่น้อง แซ่บครับสูตรนี้แซ่บ
นะครับบ่าวต้นคนสกลเป็นเชฟเองเลย
ครับแซ่บยัง
โอ้ โอ้คัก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  คนน่ะข้างนอก สุดยอดเลยเครื่องเพิ่น
เบิดเมืองครับ
เอา เติมน้ำปลาสักหน่อย
อันนี้สูตรว่าตายตัวเด้อครับถ้าผู้ใดมักปลาแดกก็ใส่ปลาแดกก็ได้
หมักไผหมักมันนะครับเนาะ
สมัครไปมัน ป้าแต่ขนาดใส่หลายมันยังบ่เปรียบอยู่เนาะ โอเค
โอเคครับผมเรียบร้อย
เรียบร้อยเนาะ
โอ้ ตามด้วย <laughs> บัดนี้ ผู้ขาก็ได้ขัวคือเก่าแหละ
อันนี้ขัวแล้วจังเอานี่มาด้วยเอา
มัก บ่นะโอ้ ต้มกบ โอ้ใส่ใบยังไงคือหอมเลย
ใบ ใบม่อนเนาะ
สมุนไพรครบเครื่องเลยมึงลูกกบมึงตอนกบเลยโอ้โอ
เนี่ยตอนกบ้เนาะ ต้มกบใส่หม้อ
ตักไปเลยบ่
ตักไปเลย
พูดอ่ะโอ้ต้มกบมันกินง่ายๆได้นี่
มันกินง่ายนะ
ใส่เบ็ดได้บ่ายประมาณนี้
ใส่เบ็ดได้ยังวะ
โอ้ อยู่หน้าโคกกันดิ
แม่นหน้าโคกเพียสิได้ดิ
โอ้ แน่นอน
ต้องใส่เงี้ยสูตรดิ
โอ้ทำมีแท้สูตรน้ำพร้อม
เงี้ยสูตรน้องไง้
โอ ทำประมาณแล้วเนาะ
จะไปใส่ สูตรธรรมดาไว้ที่ต้อง
อ๋อ
สูตรพิเศษดิอันเนี้ยพ่อเออ
เพราะว่า เอาโอ้สุดยอด โอ้หอมหอมหอมครับ
อ่ะ
ลุงโอเคครับ ไหนหอมขนาดสุกแล้วได้ปะเนี่ย นี่แล้ว โอ้ฝนนะนี่ลาบเลือด
แซ่บยัง
ต้มกบผัก ของเขา นี่ก็ลาบโอ้มันจะน่าแซ่บๆด้วยพี่น้อง เอามาแม่คือคัดผ้าเข่าบัดทีนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมามามา เสยอยู่แถวบัดนี้